อย่าทำผมอู้แม่เจ้า อู้รอดได้ยังไงวะ ขอขอบคุณ EXO คุงเกม Z ที่ทำ intro ให้กับผมนะครับ
Counter, yeah, the kitchen counter for me, Mr. Anywhere. What you think I'ma do when you whisper in my ear?
And get your hands off my hair. And kiss my lips, kiss my lips, kiss me all over. You're gonna take that.
ไงทุกคนสวัสดีครับอยู่กับผมมิวนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Resident Evil 4 Edition Mobile นะครับผม หรือ Biohazard 4 ในเวอร์ชัน Android ตอนนี้เรามาถึงภาคที่ 5 กันแล้วนะครับ ขออภัยที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เราจะต้องเจอกับพี่วูล์ฟเวอรีนกรงเล็บนะครับถึง 2 ตัว โดยเริ่มแรกเนี่ยผมขอแนะนำ <coughs> อย่าเพิ่งอัพปืนนะฮะเงินเรามีเยอะ เราซื้อปืนนี้ก่อนเลยนะฮะ Wugen Butterfly เป็นปืนที่ผมเรียกว่าสำคัญน่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วมั้ง ถ้าไม่นับ Rocket Launcher นะ ในเรื่องของ damage ปกติ แล้วก็ปืนระเบิดนะครับ กระสุนไม่ต้องซื้อหรอกมั้ง น่าจะมี พอสมควรนะครับ เรามาที่อัปเกรดปืนก่อนเลย ผมขออัปเกรด ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่เต็ม max แล้วเหลืออยู่40,000 40,000ผมอัพ อันนี้แล้วกันไม่รู้คืออะไร ปืนพกผมอัพใกล้จะเต็มแล้วนะครับผม เหลือกระสุน แล้วก็ไอ้เจ้านี่นะฮะโอ้ยอัพอีกแค่3ครั้งก็น่าจะครบแล้วนะครับ ปืนพก โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไป กลับไปเล่นให้สนุก <coughs> แล้วตอนนี้นะครับแอชลี่เนี่ยโดนจับตัวไปอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ น่าสงสารจริง ตรงนี้ครับเริ่มต้นนะคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งขยับตัวนะครับ ห้ามยิงโดนเจ้าวูล์ฟเวอรีนกับระฆังนะฮะ จัดการเจ้าพวกนักบวชให้หมดก่อน ยิงไปเลยครับ ยังไงวูล์ฟเวอรีนก็ไม่ทำอะไรเรานะครับ แล้วเราก็ยิงกล่องให้เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวครับ มันไม่ทำอะไรเราแน่นอน ถ้าเราไม่ขยับตัวนะ โอเค แล้วก็ นี่นะฮะ จากนั้นคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นปืน บู เอ้า เชี่ยละ โอ้โหหายบั๊กสักทีครับ คือผมไป เมื่อกี้มันยินมากตาย2ครั้งคือแบบครั้งที่จะ ตายเมื่อกี้เนี้ยมันจะชนะแล้วเว้ยฆ่าไปได้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดนข่วนทัน และตอนนี้นะผมก็สามารถที่จะ เลื่อนเมนูได้แล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะสามารถใช้ปืนที่ผมซื้อมาได้สักที เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปเล่นด่านพี่ยักษ์มานะครับ ไปเล่นมาก็เลยหายบั๊กแล้ว คือถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่สามารถเลื่อนหน้าจออย่างเงี้ยได้ ให้คุณไปเล่นด่านใดสักด่านให้คุณชนะนะครับ คุณก็จะสามารถที่จะ เลื่อนหน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวผมกินยาเพิ่มหลอดเลือดก่อน โอเค จังหวะนี้นะครับ หลังจากคุณที่จะหายละ ผม ลืมซื้อกระสุนบัตเตอร์ไฟโอ้โหเอาไปยิงพี่ยักษ์หมดเมื่อกี้ มีไหมเนี่ย โอ้ my god ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะหลังจากคุณจัดการนักบวชเมื่อกี้นะครับคุณก็ ขึ้นมาแถวนี้เลยตามที่เคยบอก หยิบบัตเคน butterfly แต่ว่ากระสุนมันไม่มีอ่ะ ชิบหายแล้วกระสุนหมดอีก งั้นเอาปืนระเบิดจิ้วๆแล้วกันนะครับอะไรวะอดโชว์ปืนดีๆอีกแล้วอะ นี่เอาไป2 ดอก เรียบร้อยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต จัดการไปนะฮะนักบวชเนี่ยน่ารำคาญมาก นี่ อุ้ยว้าว กระปืนนี้มันข้อดีคือมันยิงปุ๊บมันระเบิดเลยนะฮะ ฉะนั้นก็โคตรดี แต่ว่าไงก็ จัดการพวกมันไม่ได้หรอกครับ ยิงให้มันชะงักไปเท่านั้นแหละ แต่ไว้ล่อเป้าได้นะครับ นี่ มาเลยใครกลัว ชิบหายละกลัวจริงๆแล้วเนี่ยอย่าทำผมอู้แม่เจ้า อู้รอดได้ยังไงวะ ชิบหาย เมื่อกี้รอดได้ยังไงอะ โอ้เจ็ด นี่ไงกระสุนระเบิดเก็บไว้ครับ 7,000 ฮะ เยี่ยม ไปที่ระฆัง ดีมากอันหนึ่งแล้วเปลี่ยนปืนก่อนฮะ ผลระเบิดผมก็ใช้ได้แล้ว สวยงามบอกเลย นี่ อัดเข้าไป สุดอย่างนี้มันต้องเจ็บ ฮึบฮึบ โอเค ยิงหัวแม่ง โอ้ย ชะงักอะไรของกูวะ โอเคครับกดถอยหลัง2 ที อ้าวกระสุนหมด กระสุนหมดไม่มีไม่เป็นไร ระเบิดเลยฮะมีอะไรก็ ใส่ไปให้หมด ใส่ไปให้หมด เฮ้ยตายเฉย เฮ้ย แม่งตายง่ายกว่าเดิมอีกโอเคครับแนะนำให้ใช้ปืนระเบิดนะครับแม่งแพ้ทางระเบิด แล้วก็ระเบิดนะฮะ นี่ไง มันซุดอย่างนี้คือแบบมันจะตายเนี่ยถ้าเกิดมันโดนทีแล้วมันซุดเนี่ย เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามันแพ้ทางระเบิดแต่กูเอาปืนพกไปนั่งยิงมันทำไมวันนี้ เปลืองกระสุนมากถือว่าเป็นความรู้ใหม่นะครับ รอมันหันหลังก่อน นี่นี่นี่ นี่ ใส่ไม่ยั้ง มาเลย นั่นแหละติดติดโง่โง่ ยิงซ้ำก่อนครับ จะ reload กระสุน ตอนนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เพราะว่า เจ้านักพีรัดบวชเนี่ยมันจะมากันอีกนะครับ มันจะมาตอนไหนวะ นี่ไงตอนที่เราเปิดประตูนี้ โชะ มาละ ระวังตัวธนูด้วยนะครับ เอ้ย เนี่ย โอเค จัดการตัวที่มันยิงกระสุนได้ก่อนนะ โอ้ my god กูลืมดูว่าข้างๆมันมีนะเคียว โอ้ my shit เดินหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน ขอเงินก่อนแป๊บนึงไม่ใช่อะไรหรอก จัดการ ไอ้นี้ก่อน ไอ้ธนูก่อน โอเค เคียว เคียว ไม่ยากครับบอกเลยตรงนี้ไม่ยาก ง่ายๆ จัดการวูล์ฟเวอรีนได้ก็เพียงพอแล้วครับ โอเค นี่ จัดการปรสิต นี่เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็จะเก็บกระสุนทุกอย่างได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ มีนี่ด้วย อันนี้เก็บ เก็บ เก็บ หมดยังวะ เฮ้ย เหมือนตาฝาด เฮ้ย ผมไม่ได้ยิงระฆังเลยนี่หว่า แม่งเจอระเบิดโคตรดีอะ ต่อไปคุณผู้ชมใช้ระเบิดกับปืนระเบิดนะครับ ในการรับมือกับวูล์ฟเวอรีนนะฮะ จะง่ายสุดแล้วก็ประหยัดสุด ดีกว่าเอาปืนพกมานั่งยิงนะ โคตรเปลืองกระสุนเลยบอกเลย โอเคครับ งั้นเราก็ไปด่านต่อไปเลย ระดับ S ด้วยแม่งสุดยอดอ่ะ โอ้ด่านไว้ด่านที่ทุกคนชอบนะครับ ด่านมหาชน ด่านนี้บอกเลยว่าแนะนำให้ อัพปืนอะไรก็ได้ที่มันยิงแรงๆนะครับ พยายามแบบ ยิงนักบวชให้มันตายไวๆนะครับ เพราะว่าด่านนี้คุณผู้ชมจะรักมันมาก ที่เงินผมเยอะนี้เพราะว่าผมไปจัดการพี่ยักษ์มารอบหนึ่งได้75,000นะครับ ตอนนี้ผมอัปเกรดปืนพกเต็มแล้วนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาเช็คก่อนว่า เราต้องซื้ออะไรเพิ่มไหม กระเป๋าครับ เยี่ยมขยาย ซื้อเลยครับเคบัตเตอร์ไฟด่านนี้ห้ามใช้ปืนระเบิดนะครับ เสี่ยงโดนแอลลี่ตายห่า โอเค ในเมื่อผมซื้อประมาณนี้เรียบร้อยมี RPG ด้วย เดี๋ยวซื้อเลยครับ ใช้ปืนอื่นมันก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องซื้อละ อันนี้เราแนะนำให้ อัพ damage shotgun ไปเลยครับ ที่เหลือเนี่ย อัพให้หมดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้เราจะโฟกัสที่อัพปืน shotgun นะครับ ไหนวะ นี่ นี่ shotgun นี้จะอัพแป๊บเดียวครับ ไวกว่าปืนพก แป๊บเดียวก็ limit ก็ครบละ มีเงินหมดละ เงินหมดละ โอเค come back to enjoy ด่านนี้เป็นด่านที่ทุกคนรักนะครับ ในเมื่อหลังจากนี้นะฮะลูอิสได้ เอาเขาเรียกอะไรนะ ตัวอย่างไวรัสพร้อมกับยาแอนติบอดีนะครับ ที่ว่ายับยั้งไวรัสได้ชั่วคราวอะไรประมาณนี้เอ้ยยับยั้งปรสิตไม่ใช่ไวรัสดิโถยบ้านะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็โดน แซดเลอร์นะครับฆ่าก่อน แต่ว่าลูอิสก็ได้ให้ยาที่แบบยื้อเวลาให้ลีออน ในการแบบว่าลดการเจริญเติบโตของ ปรสิตได้นะครับ ลูอิสนายเป็นคนดีมาก แล้วลีออนก็เจอแอลลี่ครั้งนะครับ แต่แอลลี่เสือกโง่ครับอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะโดนนักบวชจับนะครับ ภารกิจด่านนี้ไม่ยากครับ เพียงแค่คุณผู้ชม อย่าให้ไอ้พวกหาเนี่ย เข้าถึงตัวแอลลี่นะครับ แล้วก็ระวังตัวยิงธนูใส่ด้วยนะครับ แนะนำยิงที่ขานะครับ อย่าไปยิงโดนตัวแอลลี่นะเว้ยนัดเดียวคือแม่งแพ้เลยอ่ะ นี่ รู้ เก็บมันก่อนนะไอตัวนะธนูเนี่ย เก็บธนูก่อนมันน่ารำคาญมาก ถ้าคุณเอาปืนพกเต็มเนี่ยด่านนี้จะสบายครับ ใช้ snipe มันน่ารำคาญกว่า ปืนพกมันหันง่ายกว่า โอเค ไม่ต้องห่วงครับ ยิงที่ขาครับ ดีๆ อย่ายิงโดนตีนแอดลี่ก็เพียงพอ จัดการตัวสีแดงก่อนมันถึก โอเค นี่ยิงขามันแล้วอย่าไปยิงอย่ายิงตรงนี้ยิงโดนแอดลี่ โอเคครับแม่งจะโดนจับอะไรเยอะแยะนี่ไง นี่ไงนี่ไง แอดลี่มึงเก็บเงินให้กูหน่อยได้ไหมกูขอร้องกูไม่ต้องการอะไร เฮ้ยมันเก็บเงินให้เราว่ะเฮ้ยดีดีดี โอ้สุดยอดครับตอนนี้แอดลี่ก็หนีขึ้นมาประตูมาหาเราข้างบนได้แล้วนะครับ หลังจากนี้จะอันตรายมากขึ้นนะครับผม ขอรับกระสุน2ดอกก่อนโอ้โห จัดการพวกนี้ โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวชิบหายแล้วแอลลี่กูจะไปนรกแล้ว เอา green herb ให้แอลลี่ครับแค่นี้แอลลี่ก็เต็มละ เดินหลบก่อนนะฮะ โอ้โหธนูมันเยอะจังวะ เอ้ยไม่ใช่ธนูนี่มันโล่ โอเคครับ วิ่งได้ก็วิ่งวนก่อนนะฮะเพราะว่ามันมีตัวปรสิตเกิดอยู่ตัวหนึ่ง นี่ไง โอเค ยิงหัวครับ ยิงแล้วเตะให้ล้มครับ ฉะนั้นเราก็เดินวนกลับมาครับเดินพยายามเดินเดินวนนะครับดีกว่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวโดนปรสิตฆ่าไปแดกหัวนะครับ นี่ เก็บธนู โอ้ยแม่งเยอะว่ะชิบหายละ ขี้เกียจอะ เอาอะไรดีอะ ช่างแม่งแล้วกันครับ ยิงหัวไป ยิงหัวไปครับ พยายามอยู่กับที่เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าศัตรูจะ อ้อมมาตุยตูดเราข้างหลังหรือเปล่านะครับ หมดยังวะนี่ไง ธนูอีกดอกนี่โห นัดเดียวก็หัวแตกครับ เดี๋ยวพยายามมองด้านข้างก่อน เล่นโหมดยากพวก นักบวชมันก็จะเยอะอย่างนี้แหละฮะ เรียบร้อยตาย น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผม เอากระสุนปืนพกหมด เวน ผสมสมุนไพร เดี๋ยวเรา reload ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วด่านนี้มันจะง่ายๆครับแค่นี้เอง ตอนนี้เราก็เคลียร์ทุกอย่างหมด เดี๋ยวผม จะขออนุญาตถือปืนพกแล้วก็ เก็บกระสุนทุกอย่างที่มีนะครับ โอเค ตรงนี้แอดลี่ หลบไปดิโอ้เดี๋ยวโดนฟันหรอก ระเบิดแฟดสวยงาม เดินอ้อมมาทางนี้ก่อนตอนนี้เราสบายแล้วครับไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องกังวลก็เก็บของเท่าที่อยากจะเก็บให้หมดนะฮะ ติดโอ้ติดแอดลี่หัวร้อนแล้วเนี่ย มีฉันคนเดียวที่ไม่เคยเกลียดเธอรู้ตัวป่ะ เมื่อก่อนดูคลิปคนอื่นแบบพวก Resident Evil ตัวเต็มอย่างพี่คิวไอคอนเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าพี่แกจะเกลียดแอชลี่ทำไมนะครับจนกระทั่งผมได้กลับมาลองเล่นเอง ก็เข้าใจละ นี่ไง กระสุนปืนกล สมุนไพรอย่าไปแดกนะครับยังไงด่านต่อไปเริ่มมันก็เต็ม โอเค ใครที่ดูส่วนใหญ่คนจะดูคลิปผมจากเกมนี้ในเวอร์ชัน live stream นะครับเพราะว่ามันรอบเดียวจบใช่ปะมาดูคลิปแบบทีละ part ก็ได้โอ้ แป๊บนึงนะเมื่อกี้เหมือนผมจะได้กระสุนนี่ไง ทิ้งแอลลี่ไว้นี่ก่อนนะครับ มองหาอัญมณีก่อนแป๊บนึง มันมีอยู่ตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้แหละ นี่ไง ถอยมาแล้วยิงนะฮะถ้าจำไม่ผิดต้องเป็นของดีอยู่นะ นี่ไง มงกุฎเรียบร้อยครับ ไปทางไหนวะ นี่ไง แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม หน้ากากคู่กับอัญมณีนี่เขียวคู่กับหน้ากากนี่ นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้คู่กับใคร โอเค ผสมอัญมณีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปด่านต่อไปกัน เรียบร้อยครับ โอ้โห ระดับ A เหรอ โดน damage ไปเยอะอยู่ เชี่ยม ดันออกไปโคตรง่าย เจอพี่ยาสองตัวนะครับ ปืนเราเต็มแล้วอ่ะ ไงเราก็สู้กับมันได้นะฮะโอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบ part ที่ 5 ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งติดตามแต่ต้นจนจบด้วยนะครับผม อย่าลืม คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ แล้วก็ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ ก็ inbox ผ่าน Gmail ผมมานะครับ ให้เล่นเกมอะไรหรือว่าโฆษณาอะไรก็บอกได้นะครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน